สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนจ้ากลับมาพบพ้อกับเอมมี่คือเก่าจ้า มาเบิงค่ะเบิงอีหยังค่ะนี่ บรรยากาศอิตาลีแล้วจ้าเด้อวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ อ้ายลมแห้งหลายค่ะพี่น้องฟังเสียงเด้อจ้า ใบไม้ใบตอกปลิวเข้ามา ค่ะ เพิ่นว่าหิมะกำลังสิตกเด้วันเสาร์อาทิตย์นี่ก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะรอเบิ่งจ้ะแต่ว่าแดดออกอยู่ค่ะมื้อนี้ ยี่สิบสี่ตอนบ่ายๆเบิ่งค่ะ พัดเอมมี่จมอันสิปลิวไปแล้วนี่ ต้นไม้ใบหญ้า ปลิว ก้อนเมฆก็บ่หลายนะแต่ว่าลมแรงค่ะพี่น้องจ้ะ พามาเบิ่งบรรยากาศ น้ำอีกจักหน่อยค่ะอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ เบิ่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ โอ้ยใบสิปลิวแล้ว พี่น้องจ้า สิพาลงไปเบิ่ง มือก็จะสั่นเลยนะจ๊ะนะ เป็นตาย้านหลายจ้ะ เหมือนค่ะ บรรยากาศรอบบ้าน เราค่ะ ป๊าด มื้อเช้านี่ยังอ่ะ บ่หลายปานนี้เนาะจ้ะเนาะใบใบไม้เบิ่งค่ะ โอ้ มาอีกแล้วค่ะ ต้นตะไคร้ต้นดอกไม้เอมี่ก็เดี๋ยวสิได้ไอ้ถ่ายคลิปแล้วก็สิสิได้ค้นเข้าบ้านแล้วจ้ะ อาติโท มือใดอันนี้เนาะจ้ะเนาะ คันมือใดอ่าลมบ่แห้งเนาะอากาศบ่หนาวเอมี่สิมาเก็บใบหมอกใบไม้ไป กบเฮ็ดปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะ สิว่าละสาวเอมมี่มือใดก็พามาเบิ่งแต่บรรยากาศ ลมแห้งค่ะ รอเบิ่งเด้อรอเบิ่งหิมะสิตกบ่ เบิ่งดอกไม้จ้ะ สิได้เก็บเข้าบ้านมาแล้วนี่จ้ะ ต้นบักฮุ่งค่ะต้นบักฮุ่งก็เดี๋ยวสิได้ขนเข้าบ้านต้นนี้งามเด้อจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยแต่ว่าต้นนี้มันสิรอดถึงบ่รอดเนาะต้นไม้เอมี่เบิ่งค่ะลมพัดเมื่อกี้นี่ปลิวเข้ามาเบิดค่ะต้นไม้นี่ เอมี่ก็สิได้จัดการอยู่จักอีหยังเป็นอีหยังเนาะค่ะเนาะ ขนไว้นี่แล้วค่ะเดี๋ยวสิเอาเข้าเก็บไว้ในบ้านนี่ละข้างล่างนี่ละ มีอยู่สองใบเนาะจ้ะเนาะสิฮอดบ่เนาะปีหน้า เอมี่ว่าแม่นมันสิตายเนาะจ้ะเนาะ ทำใจแล้วกระถางใหญ่ของเอมี่ได้นี่ แต่ว่า คิดว่าน่าจะรอดอยู่ต้องเบิ่งไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ นี่นะคะ ฟังเสียงค่ะพี่น้องจ้ะโอ้ยลมไหม เพิ่น เห็นไหมคะ เอ้ยหนาวหนาวหนาวพี่น้อง หนาวแต่ว่าอยากถ่ายคลิปเนาะ นะ ฟังเสียงลมเอาค่ะ มีมือนี้มือแรกเด้อค่ะที่ลมแรงจ้ะ นะคะ ตอนนี้ก็คือไข้แน่แล้วเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เอมมี่อยู่ทั้งบ้านเนาะค่ะโอ้ยประตูหน้าต่างตึงตังตึงตังอยู่ก็เลยพาไป ปิดหน้าต่าง หน้าต่างแล้วก็ ให้ลมมา ได้ยินมั้ยค่ะลมพัด เห็นเอมมี่วะเดี๋ยวสิทาย เอมมี่ก็ยังสุดเก่าเด้อค่ะเด้อ <laughs> เห็นแต่นานี่ล่ะ แต่ว่าก็อยากให้หมู่ให้พวกได้เห็นน้ำเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศค่ะ ครูมาแล้วเนาะ มันมาเก็บอันนั้น อ้ายเบิ่งค่ะ <laughs> รถบรรทุก รถเฮ็ดงานเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอเค สำหรับมื้อนี้เอมมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อเดี๋ยวสิไปขนต้นหมอกต้นไม้เข้าบ้านจ้ะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมและให้กำลังใจกันโดยบ่ขาดสายเนาะค่ะเนาะมีคลิปอีหยังก็พากันมาให้กำลังใจจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า